เนื่องจากมีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า โดยมีการแพร่ระบาดของโรคตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปัจจุบัน หลังจากนั้นก็เกิดคำว่า work from home และ social distancing ทำให้ผู้คนจะต้องมีการปรับตัว ถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีการผลิตวัคซีนขึ้นมา แต่นักเรียนนักศึกษาส่วนใหญ่ก็ยังคงไม่รับวัคซีนที่มีคุณภาพ และยังคงมีส่วนหนึ่งนั้นที่ยังไม่ได้รับวัคซีน และยังคงต้องมีการปรับตัวกันจากทุกฝ่าย ปัจจุบัน นักเรียนนักศึกษาก็ถูกเลื่อนเปิดเทอมไปอย่างไม่มีกำหนดการ ส่งผลให้นักเรียนนักศึกษาจะต้องเสียโอกาสในการเรียน และอาจจะส่งผลเสียต่อชีวิตในระยะยาว การศึกษายุคโควิด สิบเก้า นั้นอาจทำให้อาจารย์และนักศึกษาจะต้องปรับตัวเข้าสู่สภาวะการเรียนรู้ที่ไม่คุ้นเคย และทำให้เกิดภาระที่เพิ่มมากขึ้น อาจารย์อาจจะต้องใช้เวลาในการเตรียมการสอนที่มากขึ้น และนักเรียนนักศึกษาก็จะได้รับภาระในการเรียนรู้ด้วยตนเองที่มากกว่าในชั้นเรียน ข้อดีของการเรียนออนไลน์ หนึ่ง สามารถเลือกเวลาเรียนได้ตามความต้องการ หากเป็นการเรียนในแบบห้องเรียนนั้นจะต้องมีการเข้าเรียนแบบตายตัว ซึ่งผู้เรียนจำเป็นต้องรีบร้อนในการเข้าเรียนให้ทันตามกำหนดการ แต่การเรียนออนไลน์ไม่จำเป็นต้องรีบร้อน เพราะสามารถเริ่มต้นการเรียนออนไลน์ตอนไหนก็ได้ ถือว่าตอบโจทย์คนที่มีงาน หรือมีกิจกรรมอย่างอื่นนอกเหนือจากการเรียน สอง อยู่ตรงไหนบนโลกก็สามารถเรียนได้ เพียงแค่มีอุปกรณ์ที่สามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต เช่น โน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ ต่อให้อยู่ตรงส่วนไหนของโลก ที่อินเทอร์เน็ตสามารถเข้าถึงได้ก็สามารถเรียนออนไลน์ได้ สาม ทบทวนบทเรียนตรงจุดที่ไม่เข้าใจได้ตลอดเวลา ซึ่งถือเป็นข้อดีที่โดดเด่นอีกด้านหนึ่งสำหรับการเรียนออนไลน์ เพราะว่าสามารถย้อนกลับไปทบทวนในบทเรียนที่ยังไม่ค่อยเข้าใจหรือมีข้อสงสัยต่างๆได้ สี่ หลักสูตรการเรียนการสอนมีการอัปเดตบ่อยๆ ในเมื่อการเรียนออนไลน์นั้นหมายถึงหนังสือไม่ใช่เรื่องที่จำเป็น ทำให้ผู้สอนสามารถอัปเดตข้อมูลใหม่ๆ ตัวอย่างที่ทันยุคสมัยได้ตามความต้องการใส่ในบทเรียนได้ คนเรียนเองก็สามารถเรียนรู้กับเรื่องใหม่ๆได้ทันที เพราะผู้สอนไม่ต้องเสียเวลาพิมพ์หนังสือและผู้เรียนเองก็ไม่ต้องเสียเงินซื้อบ่อยๆ ห้า ประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะมาก ถ้าลองเปรียบเทียบค่าใช้จ่ายระหว่างการเรียนปกติกับการเรียนออนไลน์ จะเห็นว่าการเรียนออนไลน์มีค่าใช้จ่ายที่น้อยกว่า เรื่องค่าหลักสูตรก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ แต่สิ่งที่ต่างกันคือเรื่องการเรียนออนไลน์ ไม่ต้องเสียเงินซื้อหนังสือเรียน ไม่ต้องเสียค่าเดินทาง ค่าอาหาร ค่าเครื่องดื่ม เพียงเท่านี้ก็สามารถช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้ หก นักศึกษาเข้าเรียนเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคาบ เพราะการเรียนในชั้นเรียนปกติมักจะพบปัญหานักศึกษาขาดเรียนหรือโดดเรียน แต่พอเรียนออนไลน์แม้ป่วยไม่หนัก ก็ยังสามารถเปิดอินเทอร์เน็ตเข้าโปรแกรมเรียนได้ เจ็ด กล้าและมั่นใจในการแสดงความคิดเห็นมากขึ้น เพราะไม่ต้องแสดงตัวตน อากัปกิริยาหน้าชั้นเรียน หรือในห้องเรียน ไม่จำเป็นต้องเปิดเผยตัวตนทั้งหมด ข้อเสียของการเรียนออนไลน์ หนึ่ง ต้องเข้มงวด เช่น ต้องเปิดกล้องสดๆ ตลอดเวลา เพราะบางทีอาจจะมีนักศึกษาที่ปิดกล้อง โชว์รูปนิ่งแล้วหนีไปทำอย่างอื่นแทนไม่ตั้งใจเรียน สอง การพัฒนาความสัมพันธ์แลกเปลี่ยนประสบการณ์โดยตรงอาจจะทำได้ยากกว่าในชั้นเรียน สาม อาจจะต้องเสียค่าซอฟต์แวร์ที่อัปเดตเพื่อเข้าถึงโปรแกรมออนไลน์ หรือมีค่าใช้จ่ายเพื่ออัปเกรดอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง หรือต้องพัฒนาทักษะในการใช้โปรแกรมตลอดเวลา สี่ ตรวจสอบความสงสัยและความเข้าใจของนักศึกษาอาจจะทำได้ยากกว่าในชั้นเรียน ห้า การสร้างแรงจูงใจในชั้นเรียนปกติอาจจะทำได้ดีกว่า เพราะเป็นการเผชิญหน้ากันทำให้เห็นสภาพความพร้อมหรือไม่พร้อมของนักศึกษาแต่ละคนได้ละเอียดกว่า แต่อย่างไรก็ตาม การเรียนออนไลน์ให้มีประสิทธิภาพก็ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลด้วย การเรียนออนไลน์ถึงมันจะเป็นวิธีที่สะดวกสบาย และตอบโจทย์สำหรับช่วงเวลาแบบนี้ได้ดีที่สุด แต่ก็ต้องยอมรับกันตามตรงว่าผลเสียของการเรียนออนไลน์ก็มีมากไม่น้อยเช่นกัน